ดูซิจะทำได้ไหม ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของนักเรียนนะคะ เอาตะวันมาช่วยตะวันมาช่วยมา ฮะ โอ้โหมีความสามารถมากเลย ตะวันให้หนึ่งเมล็ดค่ะตะวันหันหน้าทางนู้นค่ะลูกตะวันหันหน้าทางเพื่อนปลายทางค่ะ เฮ้ยมีความสามารถมากเลยนักเรียน สามารถที่จะนำเปลือกของ เมล็ดถั่วดำออกได้ด้วย ได้แล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เอาเร็วเร็วตะวันเร็วๆค่ะ เร็วค่ะ เดี๋ยวให้เปรียบเทียบ ให้เปรียบเทียบนะคะ ยากไหมลูก ยากไหมคะสิริวัฒน์ ตกลงสีอะไรคะข้างใน โอ้โหเวลาผ่านไป3 ชั่วโมง2 คนก็ยังยืนแทะกันอยู่ คุณครูว่าเปลี่ยนเมล็ดดีไหม เพื่อจะดีขึ้นอ้าวตะวันบอกขอเปลี่ยนตะวันอ้าวตะวันเปลี่ยนค่ะ ตะวันบอกได้แล้วแต่3 ชั่วโมงผ่านไปอ่ะลองเปลี่ยนค่ะเจ็บเล็บจังเลยคุณครู เปลี่ยนเมล็ดให้เป็นเมล็ดที่สอง เป็นเมล็ดที่สองค่ะเดี๋ยวต้องสัมภาษณ์หน่อยนึง ต้องสัมภาษณ์หน่อยนึงอ่ะแป๊บเดียวเห็นไหมคะเมล็ดที่สอง หนูกองไว้ก่อนค่ะลูกเดี๋ยวทิ้งลงพื้นนะคะเดี๋ยวค่อยเก็บไปทิ้งทีหลังมือเคลอะเลย มือเคลอะมือเลอะเทอะเขาเรียกมือเคลอะ ถามสิริวัฒน์ก่อนค่ะเมล็ดที่หนึ่งกับเมล็ดที่สองเมล็ดไหนปอกยากลูก
เมล็ดที่สองเมล็ดที่หนึ่งครับ
ตะวันยืนทางนี้ค่ะ เมล็ดที่หนึ่งปอกยากตะวันเมล็ดที่หนึ่งหรือสองปอกยาก
เมล็ดที่หนึ่งครับ
เมล็ดที่หนึ่งเพราะอะไรคะบอกเหตุผล
เพราะว่ามันแห้งแล้วเมล็ดที่สองมัน
มัน
นิ่มครับ
นิ่ม
เมล็ดที่หนึ่งมันแห้งเมล็ดที่สองมันนิ่มนะคะปรบมือให้กับเพื่อนหน่อยค่ะ เอาละค่ะนักเรียนคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสังเกตเมล็ดถั่วกันเพื่อนบอกว่าเมล็ดที่หนึ่งมันแห้งเมล็ดที่สองมันนิ่มเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องนิ่มด้วยอะทำไงถึงนิ่มลูก ทำไงถึงนิ่มคะก็เพราะว่าคุณครูนำเมล็ดถั่วนั้นไป แช่น้ำนะคะนำไปแช่น้ำทำไมต้องแช่น้ำ เพื่อที่จะให้ปอกเมล็ดนั้นได้ง่ายเห็นไหมคะเพื่อนบอกว่าเมล็ดแรกนี่โอ้โหกว่าจะปอกได้ปอกยากมากเลยนี่ถ้าให้ปอกสัก10เมล็ดเป็นไงนู่นแหละเย็นคงจะเสร็จนะคะแต่ถ้าเรานำไปแช่น้ำก็คงปอกง่ายวันนี้เดี๋ยวเราจะมาปอกเมล็ดถั่วกันนะคะปอกเมล็ดถั่วกันแล้ว สังเกตสิ่งที่อยู่ข้างในนะคะอ้าวเดี๋ยวเรามาดูที่เพื่อนปอกนะคะว่ามีอะไรอยู่ข้างในเมล็ดกันนะคะมาดูค่ะมาดูค่ะ มาดูเลย อ้าว เห็นไหมคะเมื่อปอกเสร็จแล้วทำไงต่อ นักเรียนแหวกออกจะเห็นได้ว่ามันมีสองข้างเห็นไหมลูก แหวกออกไม่เคยเห็นใช่ไหมล่ะไม่เคยเห็นเคยแต่กินนี่ลองมาดูข้างในพอแหวกออกแล้วนักเรียนคะสังเกตสิ่งที่อยู่ข้างใน สังเกตสิ่งที่อยู่ข้างในด้วยนะคะเอาละตอนนี้เดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันนักเรียนไปดูที่สไลด์กันก่อนค่ะ นักเรียนไปดูสไลด์ค่ะนักเรียนอ่านพร้อมกันค่ะ มีอะไรอยู่ในเมล็ดอ้าวมีอะไรไม่รู้นะคะมันอยู่ในเมล็ดค่ะ เรามาสังเกตเมล็ดถั่วดำกันเถอะสังเกตเมล็ดถั่วดำวันนี้นะคะคุณครูนี่คุณครูมีเมล็ดถั่วดำให้นะคะนักเรียนปลายทางต่างจังหวัดถ้าไม่ได้เตรียมก็ดูไปพร้อมๆกันกับต้นทางของเรานะคะ ทั้งหมดทั้งปวงนั้นอยู่ในแบบบันทึกกิจกรรมหน้าที่2นะคะอยู่ในแบบบันทึกกิจกรรมหน้าที่2เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็คงต้องบันทึกในแบบบันทึกกิจกรรมหน้าที่2ทำยังไงบ้างเอ่ย ทำยังไงบ้างเอ่ยแบบบันทึกกิจกรรมหน้าที่2ทำไงบ้าง ข้อที่1ค่ะ อ่านค่ะนักเรียน ดังๆค่ะ นี่คือสิ่งที่นักเรียนต้องทำ นะคะสังเกตรูปร่างลักษณะของเมล็ดถั่วดำสังเกตให้ดีนะคะเสร็จแล้วทำไงลูก วาดรูปใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็วาดรูปลงไปในข้อที่1นะคะแล้วเมื่อวาดรูปเสร็จแล้วนักเรียนก็ต้องไปดูข้อที่2นะคะเขาให้ทำอะไรคะ ข้อที่2อ่านค่ะ สังเกตและวาดรูปเมล็ดถั่วดำที่แช่น้ำนะคะสังเกตและวาดรูปเมล็ดถั่วดำที่แช่น้ำนะคะนั่นก็คือเราจะต้องนำเมล็ดถั่วดำนั้นไปแช่น้ำทิ้งไว้1คืนซึ่งคุณครูแช่ไว้ทิ้งไว้1คืนแล้วหลังจากนั้นสังเกตแล้วก็วาดรูปซึ่งลักษณะโครงคล้ายๆกับ ข้อที่1ใช่ไหมคะและข้อที่3นี่สี่ข้อที่3ข้อที่3ก็ทำไงคะอ่านค่ะ อ่านในหนังสือนักเรียนก็ได้ค่ะลูกอ่านในหนังสือดีกว่าค่ะ1 2 3อ้าวนะคะนั่นก็คือนักเรียนจะต้องนำเมล็ดนั้นมาปอกเปลือกออกลอกเปลือกออกนะคะแล้วก็แกะตามรอยแยกเหมือนที่คุณครูทำให้ดูเมื่อสักครู่แล้วสังเกตสิ่งที่อยู่ข้างในและก็บันทึกผลลงใน แบบบันทึกกิจกรรมหน้าที่2นั่นก็คือบันทึกเป็นแบบรูปภาพนั่นก็คือนักเรียนต้องวาดรูปลงไปนั่นเองงงไหมคะ งงไม่งงลูก อ้าวไม่งงหยิบแบบบันทึกกิจกรรมขึ้นมาหรือยังคะ หยิบแล้วเปิดไปในหน้าที่2หรือยังคะ เปิดแล้วแล้วเขียนวันที่หรือยังคะ โอ้โหทำแล้วทุกอย่างถ้าทำแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวเรามาสังเกตนะคะสังเกตเมล็ดถั่วดำกันนะคะอ้าวหนูลุกขึ้นแจกเพื่อนค่ะลูก หนูเดินแจกทางนี้เพื่อนตรงนี้เดินแจกทางนู้นช่วยกันนะคะ เป็นเมล็ดถั่วดำที่แช่น้ำ นะคะ นักเรียนปลายทาง สังเกตไปพร้อมๆกันกับต้นทางของเรานะคะ ให้เวลา5นาทีค่ะ ให้เวลา5นาที ค่ะปอกเลยลูกปอกเลยอ่ะอันนี้เป็นเมล็ดถั่วดำที่ไม่แช่น้ำค่ะหนูเดินแจกคนละเมล็ดนะคะ เดินแจกคนละเมล็ดค่ะลุกเลยค่ะลูก ให้เวลาค่ะให้เวลา คนละเมล็ดค่ะ ทำ3ข้อค่ะทำ3ข้ออย่าลืมบันทึกเลย
ถึงแม้ว่าฉันเป็นเด็ก
เอาละค่ะนักเรียน คะแกะเสร็จแล้วไม่ใช่นำมาส่งครูครูขาหนูแกะได้แล้วไม่ใช่นักเรียนไม่ใช่ค่ะเมื่อนักเรียนแกะเสร็จแล้วนักเรียนจะต้องบันทึกผลยังไงคะลูก นะคะก่อนจะบันทึกผลสังเกตแล้ววาดรูปข้อที่1ทำหรือยัง ข้อที่1ทำหรือยังเขาให้ทำอะไร ข้ามขั้นตอนแล้วเห็นไหมคะ ข้อที่1เขาให้ทำอะไรคะ รับไปแล้วอยากแกะอย่างเดียวข้อที่1สังเกตลักษณะของเมล็ดถั่วดำ ข้อที่1สังเกตลักษณะของเมล็ดถั่วดำแล้ววาดรูป วาดรูปแล้วหรือยัง วาดแล้วหรือยัง คะ ข้อที่2สังเกตลักษณะของเมล็ดถั่วดำที่แช่น้ำแล้ววาดรูป ข้อที่3เราจึงแกะ เราจึงลอกเปลือกออกแล้วถึงสังเกตข้างในถามว่ามีใครทำข้อที่1แล้วหรือยัง ยังไม่มีหนูอยากแกะอย่างเดียวหนูอยากรู้จังเลยว่าข้างในเป็นอย่างไรอ้าวให้เวลานะคะให้เวลานักเรียนต้นทางสังเกตลักษณะของเมล็ดถั่วดำตามสไลด์ของคุณครูก็แล้วกันนะคะ ข้อที่1สังเกตรูปร่างลักษณะของเมล็ดถั่วดำนะคะคุณครูมีรูปให้ดูนะคะคุณครูมีรูปให้ดูเพราะฉะนั้นนักเรียนก็วาดรูปลงไปเลยค่ะ นักเรียนปลายทางวาดรูปลงไปเลยนะคะต้นทางของเราดูจากของจริงแล้ววาดรูปนะคะเสร็จแล้วทำไงต่อคะ ทำไงต่อคะ หนูวาดรูปหรือยังลูก อ้าวหนูแกะเสร็จแล้วหนูทำไงคะ หนูวาดรูปหรือยังคะหนูยังไม่ได้วาดนี่คะ อ้าวลงมือค่ะลงมือ
ตัวเล็ก ได้ตามคุณแม่เข้าครัวสุขใจได้ช่วยคุณแม่ ลองทำดู
วาดรูปเลยค่ะ
ไม่ยากเย็นตรงไหนใครๆเขาก็ทำได้ไข่เจียวตามด้วยไข่ดาว รู้ไหมว่าไข่นั้นเป็นของดี ไข่มีโปรตีนและไข มัน
วาดเมล็ดเดียวก็ได้หรือจะวาดหลายๆเมล็ดเหมือนภาพที่นักเรียนเห็นตอนนี้ก็ได้นะคะ
ลองฟังให้ดี เดี๋ยวฉันบอกวิธีให้ฟัง
วาดเมล็ดเดียวก็ได้
เอากระทะวางลงเตาไฟใส่น้ำมันลงไปรอกระทะที่ร้อน ตอกไข่แล้วใส่ในถ้วยใช้ส้อมตีด้วยสัก20 ที เสร็จแล้วเทลงกระทะ ใช้ตะหลิวพลิกไข่พลิกไปพลิกมา จนไข่สุกเหลืองงามตาเสร็จแล้วไข่เจียวน่ากินน่ากิน
ถึงแม้ว่าฉันเป็นเด็กตัวเล็ก
วาดเสร็จหรือยังเอ่ยข้อที่ 1
แต่คุณพ่อเข้าครัวสุขใจได้ช่วยคุณพ่อ ลองทำดู ไม่ยากเย็นตรงไหนใครๆเขาก็ทำได้เจียวตามด้วยไข่ดาว รู้ไหมว่าไข่นั้นเป็นของดี ไข่มีโปรตีนและไข มัน คอยฟังให้ดี เดี๋ยวฉันบอกวิธีให้ฟัง
เอากระทะวางลงเตาไฟใส่น้ำมันลงไปรอกระทะที่ร้อนตอกไข่แล้วใส่ลงไป ตอกไข่แล้วใส่ลงไปใช้ตะหลิวพลิกไข่พลิกไปพลิกมา จนไข่สุกเหลืองงามตาเสร็จแล้วไข่ดาวน่ากินน่ากิน
อ้าวข้อที่หนึ่งเรียบร้อยไหม ข้อที่หนึ่งเรียบร้อยไหมคะ วาดรูปเมล็ดถั่วดำลงไปหนึ่งเมล็ดเอ๊ะถั่วดำแล้วจะระบายสีอะไรดีล่ะคะ ก็สีดำสีคะแต่โปรดสังเกตมีส่วนเล็กนิดหนึ่งค่ะนักเรียนที่ไม่ได้เป็นสีดำ เห็นไหมคะ มีส่วนหนึ่งที่ไม่ได้มีสีดำตรงนี้ด้วยนะคะอย่าลืมอย่าลืม วาดและวาดให้เหมือนนะวาดและวาดให้เหมือนนะคะส่วนอื่นๆเป็นสีดำทั้งหมดแต่มีอยู่นิดนึงที่มีสีขาวนะคะอ้าว เรียบร้อยไปดูที่สองค่ะ ข้อที่สองสังเกตแล้วก็วาดรูปเมล็ดถั่วดำที่แช่น้ำเมล็ดเดิมเมล็ดเดิม